Fatality. Conan wins.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ผม Flukii ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Mortal Kombat 1 กันอีกเช่นเคยนะครับ ตามชื่อคลิปวันนี้เราจะมารีวิวตัวละคร Conan กันนะครับผมนะ ตัวละคร Conan เนี่ยเป็นตัวละคร ดี แอล ซี จากเกม Mortal Kombat 1 ซึ่งต้องเสียเงินในการซื้อมาเล่นนั่นเอง ก็เดี๋ยวขอชี้แจงก่อนนะครับผมนะ ก็เหมือนเดิมคลิปนี้ผมรีวิวจากความเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับ ผมไม่ใช่ผู้เล่นระดับ pro player นะครับผม แล้วก็ไม่ใช่ผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับ เป็นผู้เล่นระดับกลางๆ ก็จะมาแชร์ความคิดเห็นและความรู้สึกของผมนะสำหรับตัวละครนี้หลังจากที่ผมเนี่ยได้เล่นมาทั้งหมดเอ่อหนึ่งสัปดาห์นิดๆนะหนึ่งสัปดาห์นิดๆเท่านั้นเองนะ ก็จะแบ่งเป็นสี่หัวข้อ ผมจะใส่ time skip ไว้นะครับผมเพื่อนๆสามารถกดเลือกดูได้เลย ก็มาที่หัวข้อแรก Basic Attack นะครับ Basic Attack ของตัวละครนี้เป็นยังไง เอาข้อดีก่อนแล้วกันนะ ข้อดีของ Basic Attack ตัวละครนี้เนี่ย มันไกลกว่าปกติเว้ย หลังจากที่ผมเล่นมาประมาณอ่าห้าหกเจ็ดตัวเนี่ย ผมมองว่าตัวละครเนี้ยถ้าตีแม่งไกลว่ะ อย่างท่าแบบง่ายๆ อย่างวันวันหรือว่าหนึ่งหนึ่งนะ ถ้าเป็น พี เอส ก็สี่เหลี่ยม ถ้าตีแบบธรรมดาทั่วไปของตัวละครเนี้ย ตัวละครนี้แม่งไกลกว่าชาวบ้านมากเลยนะ อืม ซึ่งตอนที่ผมเอาไปเล่นในโหมดออนไลน์เนี่ย ฝ่ายตรงข้ามอ่ะ มักจะโดนผมตีในระยะกลางๆไกลๆด้วยซ้ำไปนะ ผมคิดว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยน่าจะคุ้นชินกับ Basic Attack ปกติทั่วไปอ่ะ เออ ที่มันแบบต้องตีแบบมักจะใกล้ๆนะ มีกลางๆคือน้อย เป็นน้อยมากอะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยส่วนใหญ่อะมันไกลไงนึกออกไหมเออทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยพอโดน Basic Attack แบบไกลๆเงี้ยก็จะโดนผมต่อ combo ได้ง่ายนั่นเองมาที่ข้อเสียของ Basic Attack สำหรับตัวละครนี้นะ ผมมองว่าให้ Overhead กับ High มาเยอะพอสมควรเลยนะ มีแบบเป็นท่าต่อยแล้วก็จับเนี่ยประมาณ สองท่ามั้งอืมแต่ส่วนใหญ่จะเป็น High กับ Overhead ซะส่วนใหญ่เนาะมี Low สักท่าเดียวเองมั้งนะเป็นท่าที่เอาไว้ combo เลย combo หลักเนาะผมว่าให้มาเยอะเยอะไปหน่อยนะ อืม บางท่านี่แบบ high สองครั้ง ถ้าฝ่ายตรงข้ามจับทางได้ แล้วรู้ว่าแบบตัวละครเนี้ย อ๋อ มันตีสูงใช่ไหม เราก็นั่งเลย อะไรเงี้ย หรือว่ายืนกันไปเลย ผมมองว่าอาจจะโดนแก้ทางได้ง่ายไปหน่อยนะ เออ ไม่มีแบบความหลากหลายสักเท่าไหร่นะ ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ มาในส่วนของ Special Move ข้อดีของตัวนี้เนี่ย ผมมองว่า Special Move มันอะแม่งก็ Special จริงๆว่ะ แม่งแบบพิเศษพิเศษนะ ไม่ว่าจะเป็นท่าแบบตอนเราเลือดเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์หรือน้อยกว่านั้นเนี่ย เราสามารถกดท่านี้ปุ๊บ เพื่อที่จะแบบว่าถ้าฝ่ายตรงข้าม combo เราจนตายเนี่ย เราก็จะฟื้นขึ้นมาได้เนาะ ก็เหมือนเจสันนั่นแหละ อารมณ์ประมาณเจสันนะ เออ มีเลือดหน่อยๆหนึ่งนะแล้วบางทีก็ช่วยให้เราแบบ comeback ได้ก็เออกลับมาชนะได้ แล้วบางทีก็แบบว่าก็ไม่ได้ช่วยอะไรเหมือนกัน <laughs> แต่ก็ดีกว่าไม่มีนั่นแหละ เออ แล้วก็ยังมีพวกแบบท่าอย่าง parry นะ parry ของตัวนี้เนี่ยโคตรดีเลยนะอืมต่อ combo ได้ง่ายดีเนาะแล้วก็มีอย่างพวกท่าแบบปัดป้องอะไรเงี้ยที่มันแกว่งดาบปัดกระสุนได้ปัด skill ระยะไกลได้เออก็ดีเหมือนกันท่างัดแล้วก็เสียบลงมาเพื่อเป็น overhead เออมันก็ใช้ได้อยู่นะเอาไปหลอกล่ออะไรได้นะมีท่าหนึ่งยกดาบแล้วก็ฟันได้นะเป็น overhead เนาะสามารถกด cancel ได้ด้วยนะอืมกด cancel เพื่อแบบเอาไปเล่นต่อ combo ได้นะแบบว่ายกดาบอยู่ปุ๊บกด cancel ปุ๊บแล้วก็จับฝ่ายตรงข้ามอะไรเงี้ยอืมนะสามารถเล่นอะไรประมาณนั้นได้เนาะมาดูกันที่ข้อเสียบ้างผมมองว่าบางอย่างอาจจะดูใช้ยากไปหน่อย อาจจะต้องอาศัยการฝึกฝนแล้วก็ประสบการณ์ทักษะในการอ่านเกมพอสมควรนะเออถึงจะใช้แบบพวก Special Move นี้เนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพเนาะผมมองว่าถ้าคนเล่นเก่งๆเนี่ยแล้วมาฝึกตัวนี้ให้ช่ำๆเนี่ยมันก็อาจจะเก่งแล้วก็เดาทางได้ยากเหมือนกันอ่ะบางทีในมุมมองอาจจะคล้ายพวกเออแม็กอะไรเงี้ยที่แบบยึกยักยึกยักหลอกอะไรเงี้ยอืมนะอ่ามามุมบางมุมอาจจะคล้ายอย่างนั้นด้วยซ้ำนะแต่ก็นั่นแหละผมมองว่าต้องใช้เวลาฝึกนานนั่นเองนะในส่วนของ Kameo ผมมองว่า Kameo ที่เข้ากับตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าน้อยยังไงก็ไม่รู้อะหาได้ยากมากเลยนะส่วนตัวเนี่ยผมใช้ซาลีน่านะเพราะว่ามันง่ายแล้วก็ตัวละคร Conan เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ damage แรงอยู่แล้วใช่ไหมยิ่งเราใช้ซาลีน่าเข้ามาช่วยเนี่ยมันจะช่วย buff damage ให้แรงมากๆเลยนะการขึ้นถึง สี่ร้อย damage เป็นเรื่องปกติเลยนะง่ายๆเลยสำหรับตัวละครนี้นะนะแต่ผมก็เห็นต่างประเทศนะใช้พวกคามิเลียนชูจินโกะเนาะก็คามิเลียนก็เอามาช่วยเพิ่ม movement ให้ตัวละครนี้ได้อย่างดีเลยเนาะแล้วก็ชูจินโกะเนี่ยก็เหมือนกันนะเอามาเพิ่ม movement และ damage นะได้อย่างดีเลยแต่ผมมองว่าสองตัวละครเนี่ยต้องใช้เวลาฝึกนานหน่อยนะครับผมเพื่อให้มันแบบเราคล่องด้วยแล้วก็หามุกเพื่อแบบดันฝ่ายตรงข้ามหลอกล่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเอออย่างคามิเลียนก็ต้องมันเปลี่ยนสีได้ใช่ไหมเราก็ต้องแบบอ่าถ้าเป็นสีนี้เราจะ combo ยังไงจะหลอกล่อยังไงก็ต้องแบบใช้เวลาชูจินโกะก็ต้องก๊อป skill ฝ่ายตรงข้ามเนาะฝ่ายตรงข้ามเป็นตัวนี้อ่ะเราก็ต้องรู้แล้วอ๋อมันจะ combo ประมาณนี้นะอะไรอย่างงี้แล้วก็ต้องเก็บชาร์จอีกซึ่งผมมองว่ามันยากเนาะต้องใช้เวลาฝึกนานเนาะผมก็เลยเลือกใช้ซารีน่าแล้วกันนะถ้าเป็นมือใหม่อยากเล่นสนุกสนุกก็ใช้ซารีน่าก็ได้นะครับผมแต่ถ้าอยากจะโอ้ผมชอบตัวนี้พี่อยากฝึกให้มันเก่งก็จัดไปคามิเลียนชูจินโกะครับผมส่วนตัวละครนี้เล่นยากไหมผมมองว่าถ้าเล่นเอามันก็ไม่ยากครับเล่นเพลินๆตัวละครนี้เล่นมันมากเลย Brutality Fatality โคตรสะใจถ้าใช้ซารีน่า combo มันก็จะอีหลอบเดิมอ่ะเออ combo เดิมๆเปลี่ยนแค่ท่าเปิดแล้วแถม damage ก็แรงอีกด้วยนะสะใจมากๆสำหรับตัวละครนี้นะแต่ถ้าจะเล่นให้แบบสู้คนออนไลน์และเก่งๆเนี่ยผมมองว่าเล่นยากเลยครับสำหรับตัวละครนี้ผมมองว่ามันต้องใช้เวลาฝึกนานหน่อยสำหรับตัวละครเนี้ยเนาะด้วยความที่ Basic Attack มันไม่ได้หลากหลายนะ Special Move ให้มาก็ใช้ยากนะในความคิดเห็นของผมนะทำให้ตัวละครเนี้ยเออถ้าจะฝึกให้เก่งแบบสุดๆอ่ะผมว่ามันยากนะครับผมนะแต่ถ้าเล่นเอามันเนี่ยโอเคเลยนะสำหรับตัวละครนี้นะครับผมนะโดยรวมผมมองว่าเป็นตัวละครที่ดูไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ในความคิดผมนะเออดูไม่ค่อยเก่งถ้าจะให้เก่งต้องใช้เวลาประมาณนี้นะครับผมนะก็ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ที่ลองเล่นมาแค่หนึ่งสัปดาห์นิดๆเองนะครับผมนะ ก็ใครที่โหเป็นเมนตัวนี้เล่นมานานๆแล้วเออมาอยากแชร์ความคิดเห็นวิธีทำให้ตัวละครนี้มันเก่งก็คอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ได้เลยนะ ผมอยากรับรู้เหมือนกันนะวิธีทำยังไงอะไรเงี้ยนะ คลิปหน้าผมจะมารีวิวตัวละครอะไรเนี่ยก็รอติดตามรับชมกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊กรู